มาหาใครไว้น้อง
ก็มาหาพวกลุงนั่นแหละ
มึงอยากตายเหรอพูดอย่างเงี้ย
เข้าใจพวกเด็กมันหน่อย มันกำลังอยู่ในวัยคะนองเว้ย
ดีนะไม่อยู่ดาวคะนองไอ้เหี้ยรถติดชิบหาย
รู้จักหัวหน้าแก๊งไหมของเราเทพเจ้าแห่งความเร็วกระโดด
ถ้าพี่ชนะผมนะ เอาสกอยผมไปเลยเนี่ยสองตัวนี้พี่เลือกกันเลยสับใส่ถุงกินคืนนี้ได้เลยพี่
เอาไปเตะดีไหมเนี่ยอีเนี่ย
เนี่ยลูกกูเล่นตรงนี้ทุกวันนะไม่เคยมีปัญหาเลย
แถวนี้ฉันคุมไว้เจ๊
ทำไมมึงเป็นเจ้าของที่แถวนี้แล้วไง
แม่งกูตีไอ้สัตว์มึงแน่จริงไปตามผัวมาต่อยกูไหม
หัวกูมันตายไปแล้วเว้ย
มันเป็นอะไรตายวะ
กูแทงมันตายเว้ย
แม่งเสียวไส้เลยสัตว์ เจ๊ขี่จักรยานบ้าง
อ่ะกูก็มีคันแต่คันกูเอาอานออกเว้ย
เจ๊นั่งไงอะ
จะสวมไม่เลยไอ้เหี้ย
ว้ายเดี๋ยวจะแกนว้ายเจ๊ปั่นอย่างนี้ว้าย
อยากเห็นแกนจักรยาน
ใช่อะ
ใหญ่กว่าของมึงเยอะ
โอ้โหเตะยกสูงยิ้มฟันซี่เดียว
นี่มึงลงจับอีกแล้ว ผมส้มตีนอย่างเงี้ยมึงยังไปไขว่ต่ำคบกับมันอีก
แต่เขาก็เป็นเพื่อนผมนะป้า
คงการศึกษาต่ำ
โอ้ยเหี้ย ป้าอายคนใช่ไหมที่อ้วนไม่ทำงานทำการเอาแต่แว้นไปวันๆน่ะ
บ้านนี้อยู่แต่พวกคงทำงานมึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่เลยเจ๊เข้า
ป้าจำไว้นะอ้วนไม่รวยไม่เป็นเศรษฐีอ่ะอ้วนจะไม่กลับไปเหยียบที่นี่อีก
จำคำพูดของมึงไว้ด้วยกูอยากจะเห็นความรวยของมึงเลิกแกงไง
เงินตั้งเยอะแยะลูกพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
พี่ก็ขโมยเงินพ่อพี่มา
โอ้โห ขนาดเงินพ่อยังขโมยเลยอะพวกเรากระเป๋าตังค์ระวังระวังกันหน่อยวะ
มึงไม่ต้องระวังพวกเดียวกันไม่ทำอันนั้นพ่ออันนั้นพ่อไม่ใช่พวกฉันจะลงทุนทำธุรกิจเพื่อให้ป้าได้รู้ว่าคนอย่างฉันเนี่ยฆ่าได้แต่อย่าไม่ได้ ฉันจะต้องเป็นเศรษฐีพันล้านนะ
ปิดกิจการครับท่วมเต็ม
ท่วมเต็มพังล้านกล้วยแขกไม่มีวันตาย
หนังสือพิมพ์เพิ่งออกเมื่อเช้าผมยังเหมามาซะหมดเลยพี่
ถุงกล้วยแขกเนี่ยทุกร้านเลยมันเปลี่ยนมาใช้ถุงพลาสติกและไอ้ที่เราพับอยู่เนี่ยมันก็ถุงกล้วยแขกอะหนังสือพิมพ์ฉบับเมื่อเช้าที่มึงซื้อมาเอาไปคืนร้านมันให้หมด
ผมไม่ทันแล้วล่ะฉบับบ่ายออกมาแล้วพี่
พังร้าน
ลูกชายเรือชาติเนี่ยมันคงขายปลาตะโกเหมือนพ่อมันแล้วล่ะเว้ย
ลูกวัวกลับเนื้อกลับตัวเลยมันอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้แล้วเผลอๆมันอาจจะรวยกว่าลูกเรือก็ได้เว้ย
คนเราเนี่ยจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีการลงทุนจะขายรถมอเตอร์ไซค์ทิ้ง
เด็กหวนต้องมีมอเตอร์ไซค์ต้องรักมันเหมือนลูกพี่จะขายได้ยังไง
มันไม่ใช่รถพี่
อ้าวแล้วรถใครอ่ะ
มันเป็นรถของเองสองคน พวกเราจะรวยกันแล้ว
จอดเลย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  คุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ชุดลำลองครับ
ติดยาเสพติดใช่ไหมเนี่ย
ผมเด็กวัดครับผม
ขอตรวจฉี่เลยแล้วกัน
โอ้โหตรวจมา3 ด่านแล้วพี่ฉี่เนี่ยเอาขี้ไปเลยไหม
คุณจะไปไหนเนี่ย
จะไปซื้อยาให้หลวงพ่อครับ
ไปซื้อยาที่ไหนอะ
คลองเตยล็อกเก็ตครับ
หลวงพ่ออาการเป็นไงบ้างอะ
อาการกัดกรามอยู่เงี้ยมันปีนหลังคาจะปีนหลังคา
เอ้าก็จะปีนขึ้นไปทำไม
ไปซ่อมหลังคาสิครับ
ถ้าอยู่วัดจริงไงเอาถุงคาถาท่องได้มั้ง
ชีนะบัญชรถอยหลังไหมฮะปัจชยาปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิกึดกึดกึด